สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เรามาลุยตลาด ตลาดแม่ศรีนวลนะครับ เพราะว่าหลายล็อกซะเหลือเกิน ไม่รู้ว่าขายอะไรบ้าง เดินไปนู้นก็เป็นร้านตรงตรงนี้ก็ร้าน ตลาดอะไรนะแม่
ตลาดเอาเงิน
ตลาดออมเงิน
อเงิน
อเงิน ตลาดอเงินนะคะ ตอนนี้เรามาซื้อทุเรียนภูเขาไฟ ใครอยู่ใกล้ๆอย่าลืมมาอุดหนุนแม่นะคะ มีร้านอาหารทะเล มีร้านปลาหมึกย่าง มีร้านขายผัก มีร้านขายปลาทะเล โอ้ย หลายร้านมากเลย
ร้านปลา
อืม ร้านปลาร้านเปิดล่าสุดจะเป็นร้านเปิดร้านขายทุเรียนแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ เออ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ อันนี้ก็ร้านของคุณแม่นะคะ แวะตลาดมาอย่าลืมมาอุดหนุนแม่นะคะ นี่เห็นไหม ขายทุกอย่างเลยเนาะแม่เนาะ อืม ปลาหมึกอร่อยอร่อยน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ แม่ไม่ใส่เอี้ยมเลยไม่เหมือนแม่ค้าเลย เหมือนเจ้าของตลาดมาเดินเก็บค่าเช่าแผง
ใส่มันร้อน
ไปสิ อาหารทะเลไง ทุกคนร้านนี้ก็ใช่นะคะ เนี่ย อันนี้ก็ร้านของคุณแม่นะคะ ขายปลา และร้านอาหารทะเลนี้ก็ใช่ค่ะอืมเจ้าของร้านนั่งตรงนั้นเลยค่ะ นี่นะคะ มีหลากหลายอาหารทะเลสดๆเลย ใครจะแวะมาเดินเข้ามาถามว่าร้านแม่ศรีนวลอยู่ไหนอันนี้เขาชื่อร้านมดแอน เพราะว่าเป็นร้านลูกสาวอ่าปกติแม่ก็จะประจำอยู่ที่ร้านผักนะคะอ่าไปร้านผักแม่ไปร้านผักโอ้หมึกตัวโตๆอาหารทะเลสดๆเลยนะคะ ร้านนี้ก็ใช่นะคะ ร้านนี้เป็นร้านขายขายอาหารทะเลเหรอแม่ร้านเนี้ย
ปลาทะเล
ขายปลาทะเล ขายปลาทะเล แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆนี่นี่นี่เห็นไหม เจลุยผักสด เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็ร้านของคุณแม่นะคะ ถ้าถ้าทุกคนมาตอนสายๆหรือว่า อ่ามาตอนไอเวลา หลังจากสามโมงเช้าเราก็จะเจอลูกสาวแม่เป็นคนขายแทนนะคะ เนี่ย ลูกสาวแม่คนสวยจะขายต่อจากแม่ แม่จะออกมาประมาณตีสี่ตีสี่คือแม่แม่ก็เอ่อตีสี่แม่ก็จะออกมาขายของแล้วประมาณหลังจากตีสี่ก็จะส่งเวรให้ลูกสาว ส่งไม้ต่อให้กับลูกสาวตอนบ่ายสามถึงกี่โมงเนี่ย เย็นเลยเหรอแม่สองทุ่มโอ้แม่ทำไงทำงานเอาเปรียบลูกสาวจังเลย <laughs> แม่ทำแค่แม่ทำแค่แป๊บเดียวแล้วปล่อยลูกสาวทำโอ้ลูกสาวแม่เป็นคนขยันนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ มีทุกอย่างเลย พืชผักสวนครัวมีฟักทองยองใยเอ่อบักกอกกะมีพี่น้องบักสมหม้อบักเขือเทศบักเขือเลียนมีเบิดทุกอย่างเลยนะคะ ร้านนี้นะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนแม่ด้วยนะคะ แม่ค้าก็สวยด้วยค่ะ สวยทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ แต่แม่ค้าไม่โสดนะคะ มีผัวแล้วค่ะ แต่แม่แม่โสดค่ะ <laughs> รับสมัครรับรับสมัครผัวจำนวนมากค่ะ <laughs> อย่าลืมนะคะ สั่งได้นะคะ สั่งได้เลยนะคะ
สั่งได้ส่งได้ มีไลน์แมนมี
เอามี ไลน์ แมน ด้วยเหรอแม่
มีจ้า
ชื่ออะไร ไลน์ แมน ผักเหรอ ร้านเจลุย
นี่ไง
เอาร้านเจลุยนะคะ โอ้โห
เบอร์โทรมี
เพิ่งเคยเจอนี่แหละ ส่งเคอรี่ก็ได้ โอ้ เลิศเลิศเดลิเวอรี่โอเคนะคะ